แม้แต่ชวนครับ ยังเป็นนั่งร้านค้ำนะครับหัวหน้ารัฐประหารครับ นะ ว่าอย่างนี้ไง แล้วมึงไปโทษ ประชาชน ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ แต่มึงไม่เคยนะครับ รู้จักตัวเอง รู้จักกำพืชตัวเอง นะมึงไปเชียร์ได้ยังไงครับบอกว่าดีกว่า นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับ ประเทศไทยนี่นะครับ นะ เราไม่สามารถที่จะ มีคนดีได้ทำให้ คนเป็นคนดีได้ทั้งหมด แต่เราต้องเลือกคนดี นะครับ ให้มาบริหารประเทศ ให้มีอำนาจในการบริหารควาย ต้องเลือกพรรคนะครับ มึงจำได้ไหมไอ้วันลงที่มึงหาเสียงอยู่นครราชสีมา รวมไทยสร้างชาติเห็นไหม นะ แต่มึงนะครับ ต้องเลือกคนดีอย่างบิ๊กตู่อย่างนี้ นะ มึงไปเชียร์ หัวหน้ารัฐประหารโจรกบฏปล้นชาติอำนาจเถื่อนนะ บอกว่าเป็นคนดี นะครับไม่มีใครเหมาะสมเหมือนกับ ประยุทธ์จันทร์โอชาควาย <laughs> เห็นหรือยังครับ มันไปเชียร์ออกหน้าออกตาเลยครับ แต่คนเสื้อแดงเขาแค้นมากครับการทำรัฐประหารนะครับ ที่กูนะครับ จากบ้านภาคบ้านมาก็เพราะพวกมึงไงกูถึงแค้นกูถึงเกลียดพวกมึงอยู่ทุกวัน กูไม่เหลืออะไรเลยครับ ไอ้หมอว่าไอ้ใจลงไอ้ควาย นะ สถานีวิทยุกูก็โดนทหารยึดไป กูลงทุนเท่าไหร่ครับ กูเป็นหนี้เป็นสินเท่าไหร่รู้ไหม <laughs> แต่มึงไปยกย่องว่าเป็นคนดีกว่าพวกนักการเมืองรู้สิครับ นะ มันโง่มันควายขนาดไหน ไปหน้าสลอนครับ นะ มึงไม่ได้คิดเลยว่านั่นคือโจรปล้นชาติอำนาจเถื่อน ฉีกรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครอง นะมึงไป ชูหน้าชูตาเลยครับ นะ ประยุทธ์เป็นคนดีครับเป็นคนซื่อเป็นคน สะอาดครับไม่คดไม่โกงครับ แต่มึงบอกว่าอย่างไงครับ <laughs> ต้องเลือกไทยต้องเลือกพรรคไทยรักไทยเท่านั้นเห็นไหมครับ ปัญญาอ่อนมึงน่ะหาเสียงให้พรรครวมไทยสร้างชาติครับ ขึ้นเวที รวมไทยสร้างชาติแกนนำทั้งประเทศครับไปรวมที่ราชสีมานะครับถ้ามึงไม่โง่ไม่ควายมึงจะหลุดออกมาได้ยังไงครับคำที่บอกว่าต้องเลือกไทยรักไทยเท่านั้น เพื่อได้บิ๊กตู่ <laughs> เห็นหรือยังครับ นะ กูถึงไม่ให้ราคาพวกมึงมันควาย ควายการเมืองพวก นะ ไปเรียนจบไหนมาด็อกเตอร์กูถามหน่อยไอ้ไตรลงควาย นะมึงไปเรียนจบไหนมากูถามหน่อย ขึ้นเวทีพรรครวมไทยสร้างชาติครับ แต่ไปเชียร์พรรคเพื่อไทย นะไม่ควายอย่างนี้ทำไม่ได้ นะต้องเลือกพรรคไทยรักไทย <laughs> ดูขำว่ะ นะ โอ้โหไปด่านักการเมืองนะครับโดยเฉพาะฝั่ง นะครับ เพื่อไทย นะ ฝั่งเพื่อไทย แต่ไปเชียร์หัวหน้ากบฏครับ นะ กูอายนะถ้ากูเป็นนักการเมืองกูจะอายมากเลย นะและกูไม่กล้าขึ้นเวทีด้วย นะ รวมไทยสร้างชาติกูไม่กล้าขึ้น ถ้าเป็นกูเป็นมึงนะ แทนที่มึงจะเดือดจะแค้นว่าโอ้โหครับ เดี๋ยวก็มาฉีกรัฐธรรมนูญทำตัวเป็นศาลครับทหารไทยเนี่ยทำตัวเป็นศาล ซะเองครับ นะพวกนายพลประเทศไทย มึงไม่อายประเทศ นะครับ อเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีเลยครับ มึงทำตัวเป็นศาลเองครับมาชี้คนนั้นว่าโกง มาชี้คนนี้ว่าไม่ดีครับ นะ โดยเฉพาะ <coughs> พรรค ประชาธิปัตย์ นะพวกแก่ๆรุ่นก่อนรุ่นเก่าครับ นะเห็นไหมครับลูกหลาน เดชดิษนะครับ นะเขาเปลี่ยนไง เขาเปลี่ยน เพราะว่าถ้าทำเหมือนพวกมึงนะครับ มึงทำไมถึงอยู่พรรคไม่ได้ นะก็เพราะว่ามึงโง่มึงควายอย่างนี้เขาไม่เอาไงรุ่นเด็กเขาไม่เอาลูกหลานเขาไม่เอามึงไง นะอย่างไอ้ชวนเนี่ยมันจะมีที่ยืนไหมต่อไป ถ้ามึงแน่จริงมึงลงเขตมึงก็เป็นสสสอบตกไง แต่มึงไม่ด้อยค่าพรรคอื่นเขาโตวันโตคืนครับ ถ้าเพื่อไทยไม่ดีจริงไม่แกร่งจริงเนี่ยเขาจะอยู่ได้ยังไงกูถามหน่อย โดนยุบ2 ครั้งครับ พรรคมึงเนี่ยมีแต่ประชาชนยุบ นะแต่พรรคพวกกูฝ่ายพวกกูเนี่ยมีแต่องค์กรนี่แหละที่พวกมึงตั้งขึ้นมายุบ มันแตกต่างกันตรงไหนล่ะ นะ มึงหยุดเห่าได้แล้ววะลง ไอ้ นะครับไอ้ไตรลงสุวรรณคีรีไอ้ด็อกเตอร์ห้องแถวไอ้ควาย โอ้โหครับ เหมือนกับตัวเองนี่ ดีเด่นดังอยู่คนเดียวครับ ด้อยค่าคนอื่นครับ นะ แล้วกูถามหน่อยว่าพรรคมึงบริหารประเทศประชาชนได้อะไร นะ ไอ้หมอวรงค์กูถามไอ้ นะครับไอ้ไตรรงค์ ประเทศชาติได้อะไร30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยพวกมึงทำไมไม่ทำหมอสงวนก็หยิบยื่นให้มึงแล้ว นะมึงทำไมไม่ทำ ทำไมนะ มึงบอกว่าเป็นไปไม่ได้ นะจะเอาเงินมาจากไหนพวกมึงก็พูดอยู่แค่นี้เอง แต่ทักษิณเขาทำไมถึงทำล่ะ เขาทำไมถึงทำได้ เขาทำไมถึงสำเร็จล่ะพวกควายพวกมึงเนี่ยเขาเสนอไป พวกมึงตีตกหมด เพราะพรรคมึงโง่ไง พรรคพวกมึงโง่ควาย นะไม่มีนโยบายเป็นของตัวเองครับ นะ พรรคการเมืองเกือบ100 ปีครับสถาบันการเมืองครับ <laughs> อายว่ะ โอ้โหสถาบันการไอ้จุรินทร์ชอบพูดเป็นสถาบันการเมืองครับ เป็นพรรคเก่าพรรคแก่ควายเป็นไงครับ สถาบันการเมืองแบบโง่ๆได้ นะแบบคนไม่รู้เท่าทันมันได้ แบบพวกนะครับ นะใต้ตมมันได้ไง แต่คนเขากินข้าวเนี่ยนะครับ พูดง่ายก็คือถ้าไม่มีทักษิณชินวัตรเข้ามาพวกมึงอยู่ได้ไง ขายได้ <laughs> แต่มีตระกูลนี้เข้ามาเนี่ยพวกมึงนะครับอยู่ไม่ได้ไง นะแพ้หมดรูดเลยครับ เห็นหรือยังครับเลือกตั้งทีไรก็แพ้ นะครับ แพ้จนนะครับ จนจะสูญพันธุ์แล้วมึงรู้ตัวไหมซ้ำซากก็แพ้แล้วแพ้อีกครับ นะ ก็เพราะว่าพวกมึงมันโง่มันควายครับ ประชาชนเลือกมานะครับ โอ้โหมาลากเก้าอี้สภาได้ยังไงลัง นะครับ นะ มาเลือกมาลากเก้าอี้ประธานสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ครับท่านผู้ชม มันเป็นไปได้ยังไง เห็นไหมครับอีรังสีมัน อีรังสีมาครับ <laughs> มีที่ยืนไหมอีรังสีมา มึงคิดว่า คนสมุทรสงครามเขาไม่ได้กินข้าวเหรอ อีรังสีมา ประชาชนเขากินข้าวนะเขารู้นะ เลือกมาเพื่อหวังพวกมึงที่จะมาแก้ปัญหานะครับ กฎหมายฝ่ายนิติบัญญัติ แก้สิครับ นะ พวกมึงบทบาทในสภาไม่ให้เกียรติคนที่เขาเลือก กูสมน้ำหน้ามึง นะครับคนต้องขอบคุณคนจังหวัดสมุทร นะครับ สงครามครับ <laughs> ที่จัดการกับอีนี่ได้ เก่งครับ เอานี่เก่งกันแน่กันแหนคนนั้นคนนี้ครับแต่พวกมึงเนี่ยครับเวลาได้เป็นรัฐบาลพวกมึงไม่เคยทำอะไร นี่ไงจุดอ่อนของพวกมึง นะเป็นฝ่ายค้านนี่เก่งครับรู้ทุกเรื่องครับ รู้ทุกเรื่อง อย่างไอ้สามหนุ่มสามมุมนะครับเป็นไงล่ะครับสิริโชคโสภา นะครับ นะไอ้ยาสีฟันนะครับ นะเป็นไงล่ะ <laughs> มึงมีที่ยืนไหมนะ โอ้โหโพซิชั่นนะครับ มันกล่าวหาผู้นำประเทศนัดกับเด็กนะครับที่โพซิชั่นมันได้ยังไงครับ ไอ้เทพไทยควาย นะ มึงกล่าวหาได้ยังไงกูถามหน่อย ว่าท่านยิ่งลักษณ์นัดกับคนนั้นคนนี้ดูสิครับ มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ นะ นี่แหละเขาเรียกควายการเมืองพวกมึง มึงไม่ได้ยืนหรอกครับ ถ้าเจอช่องแดงสามวาไม่ได้ยืน นะมึงไม่มีที่ยืนหรอก นายสิริโสภาครับสอบตกไม่รู้กี่รูดแล้ว คนนครเขาไม่เอาครับ <laughs> อย่างตระกูลสุเทพเทือกครับ นะตายทั้งเข่งครับ ไม่เหลือยกเก่ง นะเขาไม่เอา นะอย่าใจลงหน่อยครับ มึงหยุดเห่าได้แล้วครับ แกมึงอยู่สมแก่ครับมึงอย่าเห่า นะ ถ้าพวกมึงไม่แตะคณะรัฐประหารนะ หัวหน้ากบฏปล้นชาติอำนาจเถื่อน พวกมึงเนี่ยไม่มีที่ยืนหรอกครับประเทศปัญหาประเทศไทยก็คือทหารทำตัวเป็นศาล มาชี้คนนั้นโกงคนนี้ชั่วคนนี้เลว นะปัญหาอยู่ที่นี่ประเทศไทยกับประชาธิปไตยไม่มีอย่างอื่นครับ นะ มันออกไปมันก็ตั้งนะครับ นะเครื่องไม้เครื่องมือมันเนี่ยไอ้องค์กรนี่ละเร็วๆชั่วๆทั้งหลายนี่ครับ นะมึงตั้งไว้ทำพ่อมึงเหรอ นะประชาชนเขาไม่เอาไง นะเขาอยากตัดสินในวันเลือกตั้งนะครับรัฐบาลจะทำอะไรก็แล้วแต่ ในช่วง4 ปีเนี่ยมันจะขายประเทศก็มันขายไป นะถ้ามันอยากจะสิ้นอนาคตทางการเมืองพวกมันก็ขายไปสิครับเพื่อไทยขายไปเลยก่อกูดก็ขายไป นะ แล้วจริงๆมันทำได้ไหมล่ะถามหน่อย มันทำได้ไหมล่ะ เพื่อประโยชน์ตรงนั้นตรงนี้ครับไอ้ควาย จตุพรเนี่ย ยังเห่าอยู่ครับ <laughs> มึงยังมีหน้ามากล้าเห่าอยู่เลยครับ นะรัฐบาลจะทำอะไรพวกมึงนี่ขวางหมดไง